โปรโมชั่นรถป้ายแดง by เซลแฮมมี่สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหาข้อมูลเกี่ยวกับรถ Mazda สอง และโปรโมชั่นที่คุ้มค่าเรียกได้ว่าวันนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่าแฮมได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับรถ Mazda สอง และโปรโมชั่นที่คุ้มค่าไว้ให้ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคำถามที่ inbox มาถามทางเพจกันเยอะมากเลยนะคะ กับคำถามที่ว่า Mazda สอง ใน gen ปัจจุบันค่ะมีด้วยกันทั้งหมดกี่รุ่นย่อยนะคะ ตอบตรงนี้เลยค่ะว่า Mazda สอง ปัจจุบันนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นย่อยค่ะ นั่นก็คือเริ่มต้นกันที่ตัว หนึ่งจุดสาม ซี นะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างขายดีฮอตฮิตกันมากเลยทีเดียวนะคะ กับฟังก์ชันที่จัดเต็มในราคาที่ไม่ถึง หกแสน บาท แอบกระซิบนะคะ ถ้าใครกำลังเล็งรุ่นนี้ไว้นะคะ ขอบอกว่าให้รีบจับจองเป็นเจ้าของโดยด่วนค่ะ เพราะว่ารถบางศูนย์ไม่มีส่งมอบแล้วนะคะ ต่อกันที่รุ่น หนึ่งจุดสาม เอส แอล หรือ S Later นั่นเองนะคะ มองจากภายในนะคะ รุ่นนี้จะต่างกับรุ่น C ค่ะ เนื่องจากที่พวงมาลัยนะคะ ด้านขวามือค่ะ จะมีระบบ Cruise Control นะคะ รวมถึงมี Paddle Shift ที่พวงมาลัยให้ครบเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังมีตัว Active Driving Display ค่ะ ซึ่งบ่งบอกนะคะ อัตราความเร็วขณะขับขี่ค่ะ ทำให้เราไม่ต้องละสายตาจากถนนนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่ค่ะ ยังไม่พอนะคะ ด้านนอกค่ะที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว C นะคะ ก็คือกระจังหน้าค่ะจะเป็นสี Piano Black ค่ะ ซึ่งจะมีความงดงามนะคะ เพิ่มขึ้นค่ะจากตัว C ที่เป็นสีดำด้านค่ะ รวมไปถึงยังมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Lamp ค่ะ เรียกได้ว่าครบครันมากเลยค่ะสำหรับรุ่น S Later ในราคา หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ สำหรับรุ่น หนึ่งจุดสาม เอส พี รุ่นท็อปของเรานะคะ ที่ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาจากรุ่น หนึ่งจุดสาม เอส แอล ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็จะช่วยให้เราง่ายในการในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ และยังไม่พอนะคะ ยังมีตัวระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตา ระบบแจ้งเตือนขณะเปลี่ยนเลนค่ะ ทำให้เราปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจสามารถ inbox มายังเพจโปรโมชั่นรถป้ายแดง by Sale Hammy ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะโทรหรือว่า ไลน์ทิ้งข้อความไว้ได้นะคะ แฮมยินดีให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และอยากจะบอกว่าทุกอาชีพนะคะ สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ Mazda ของเราได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาจบใหม่นะคะ อายุงานเพียงแค่ สี่ เดือนก็สามารถออกรถกันได้ง่ายๆเลยค่ะ เครดิตดีไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ ถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแฮมได้ตลอดเลยนะคะ มาเป็นลูกค้าของแฮมกันเยอะๆนะคะ